สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้บีมารีวิวรถนะคะ ให้ชมกันอีกเช่นเคยสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Mitsubishi Pajero Sport นะคะ เป็นรถปี 2014 ตัวนี้เป็น Mitsubishi Pajero Sport 2.5 GLS นะคะ เป็นรถปี 2014 เลขไมล์ 105,000 กว่ากิโลเมตรนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 439,000 บาทนะคะ คันนี้ออกรถ ฟรีดาวน์นะคะ ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ปลายๆ 8,000 นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ บีแนะนำให้ชมคลิปนี้เลย คันนี้สวยมากๆ ได้เป็นตัวรถสีขาวนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ คันนี้เดี๋ยวบีพาชมรายละเอียดรอบๆตัวรถกันก่อนดีกว่าค่ะ เริ่มกันจากไฟคู่หน้านะคะ ไฟคู่หน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอก กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ ตรงกลางประดับด้วยโลโก้สัญลักษณ์ของแบรนด์เขานะคะ สวยมากๆนะคะ คันนี้ล้อแม็กเป็นล้ออัลลอยขอบ 16 เดิมจากโรงงานเลยนะคะ มาพร้อมกับชุดบันไดข้างนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ตัวรถจะเป็นโทนสีขาวมุกนะคะ มือจับเป็นโครเมียมนะคะ ติดสเกิร์ตให้รอบคันแล้วนะคะ คันนี้ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอย 4 จุดเลย นะคะ นี่มาพร้อมกับกล้องมองหลัง แล้วก็เซ็นเซอร์ถอย ให้คุณลูกค้า 4 จุดเลยนะคะ คันนี้ เดี๋ยวบีเปิดด้านหลังให้ดูกัน เรามาชมด้านหลัง คันนี้เนี่ยมันจะเป็นรถ 7 ที่นั่งนะคะ แถวนี้ถ้าคุณลูกค้าไม่ใช้งานก็พับลงไป ก็เพิ่มพื้นที่ ใส่ของใส่สัมภาระได้เพิ่มขึ้นนะคะ คันนี้มีแอร์ให้ นะคะ ด้านหลังนั่งไปก็ไม่ร้อนแน่นอนนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับสภาพรถการันตีได้เลยว่าโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้ นะคะ สวยมากๆนะคะคันนี้ สวยกริบเลย เดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านในกันดีกว่าค่ะ เรามาชมด้านในนะคะ คันนี้ได้เป็นพวงมาลัย 3 ก้าน หน้าจอทัชสกรีน ระบบแอร์อนาล็อก ระบบเกียร์ออโต้นะคะ ในส่วนของเบาะจะเป็นเบาะผ้าสีครีมนะคะ ด้านในตกแต่งด้วยสีครีมตัดด้วยสีดำนะคะ สวยมากนะคะ ดูสภาพด้านในสะอาดสะอ้านนะคะ ไม่เยินเลยนะคะ สวยมากๆ ใครที่มองหาอยู่นะคะ บีแนะนำเลยคันนี้ยังว่างแล้วก็ยังไม่ติดจองนะคะ เข้ามาดูรถก่อนได้เลยนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายสำหรับคันนี้เป็นรถ SUV นะคะ 7 ที่นั่งเป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่ นะคะเบาะด้านหลังก็ สวยกริบค่ะ เบาะใหญ่นั่งสบาย นั่งได้สูงสุด 7 ที่นั่งเลยนะคะ คนที่นั่งข้างหลังก็ ไม่เมื่อยแน่นอนนะคะ เพราะว่า กว้างมากๆนะคะคันนี้ ใครที่สนใจหรือมองหารถครอบครัว 7 ที่นั่งอยู่ ราคาเบาๆนะคะ บีแนะนำคันนี้เลยนะคะ ผ่อนไม่แพงด้วยนะคะ ผ่อนไม่ถึงหมื่น นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะ เรามาชมในส่วนของห้องเครื่องนะคะ คันนี้จะได้เป็นเครื่อง 2.5 ลิตร หรือว่าเครื่อง 2,500 ซีซีนะคะ สภาพห้องเครื่องแห้ง ไม่มีคราบเยิ้มคราบน้ำมันนะคะ รอยสีรอย QC มาร์กจุดต่างๆ จากโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะคะ สภาพสวยกริบเลย นะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน ในส่วนของคันหน้าเป็นคันหน้าเดิมๆนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาก่อนแน่นอน นะคะ สวยการันตีโครงสร้างให้เลยค่ะ ว่ารถคันนี้โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ แผ่นกันความร้อนหรือว่าฉนวนกันความร้อนอยู่สวยครบสมบูรณ์นะคะ ฝากระโปรงหน้าเดิมๆเลย ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้ เข้ามาดูมาชมรถก่อนได้นะคะ ใครที่สนใจทักหาบีได้เลยนะคะ ชอบคันนี้นะคะ โทรหาบีได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 064-768-6572 หรือจะกดลิงก์ที่โพสต์นะคะ ที่ใต้โพสต์และแอดไลน์หาบีก็ได้นะคะ เดี๋ยวบีส่งรูปรถส่งรายละเอียดรถให้ดูกันนะคะสำหรับใครที่ชอบคันนี้นะคะ Mitsubishi Pajero Sport 2.5 GLS นะคะ รถปี 2014 เลขไมล์ 105,000 กว่ากิโลเมตร ราคาตั้งขาย 439,000 บาท ออกรถฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายกันไปเลย สำหรับคันนี้ได้เป็นตัวรถสีขาวมุกด้วยนะคะ รถสภาพเดิมๆ สวยๆ เลย สำหรับลูกค้าที่อยู่ในเขตต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องกังวล มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้คุณลูกค้าทั่วประเทศ อยู่กรุงเทพปริมณฑลแต่ไม่สะดวกเดินทางมานะคะ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นวิ่งมาบริการมีบริการส่งรถให้เช่นกันนะคะ ไม่ต้องกังวลทักมาคุยรายละเอียดก่อนได้เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้บีฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะ เวลาบีลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดการติดตามชมสำหรับวันนี้นะคะบีต้องขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ